ไม่เวลาเราเจอคนอย่างเงี้ยเราตลกไหม
ก็ตลกถ้าเดทแรกพี่จะแบบเอ้ยชายเมียงอ่ะมันก็ไม่ได้พี่ต้องไปแบบปกติแบบคีลุกนิดนึงผมก็แบบ
อ่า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  อ่า
สวัสดีครับ
อย่างนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่เอา
พูดทำไม ไม่แขกรับเชิญขอโทษทีค่ะเอาแมนเดทที่ไม่ไม่ประทับใจเลย
ก็ ด้วยหนึ่งเลยเราก็ลีลาไงเราก็ให้ให้รอเนี่ยแหละรอแบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงให้รอ
ให้เขารอ กูก็ไม่รอ กูไม่รอตั้งแต่สิบห้านาทีแล้วถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์หนึ่งชนิดคิดว่าตัวเองเป็นอะไร
สิงโตเหมือนดุร้ายแต่ไม่
เป็นเสือแล้วกันเสือแบบแมวอะเป็นเหมือนจะลายนะแต่แบบ
ตัวเหี้ยอะไรสิงโตก็ไม่ดุเสือก็ไม่ดุไม่มีใครดุเลยกูดุสุดกูเป็นยุงที่ฆ่าทุกคน สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการดีลเดทจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญ อี พี นี้ อี พี ที่แล้วเราพาไปเที่ยวฝั่งยุโรป อี พี นี้เรากลับมาในไทยบ้างมาเจอกับคนไทยนะสวัสดีแขกรับเชิญจ้ะ
สวัสดีครับ
ไม่เหนื่อยเด้อเห็นหน้ากูเหนื่อยเลยอ่ะเอาคนนี้ก่อนเลยไม่เอาคนนี้ใกล้ตัวหนูหลบกันอ่ะคนนี้
ออกออกได้เลย
สวัสดีครับชื่อเล่นชื่อแมนนะครับ
สวัสดีครับผมอูโน่ หลาวทองนะครับหรือว่า moznattha พลนะครับ
อูโน่ หลาวทองคือใคร
มันเป็นฉายาที่คนเขาเรียกกันครับ
ใครเรียก
ไม่รู้หาตัวอยู่
มีแฟนกันยังคะทั้งคู่
คือผมโสดจริงใจบ้านหลังใหญ่ไว้น้ำเป็น
อ่ะใครอยากว่ายน้ำกับอูโน่ก็
<laughs>
ลองดูอันนี้มีแฟนยังคะมีแล้วมาทำอะไรแล้วแฟนว่าไหม
มีแล้วครับ ไม่ว่าครับ
รายการเรามีการชักเราก็ปกติไปจอยชิวๆอ่ะมาดิแข่งกันเลยสามคน
อ๋อชิวๆชิวๆแบบ ไม่ว่า
สเปคเป็นแบบไหนอ่ะคนนี้ก่อนคนนี้สเปคเป็นแบบไหน
คือผมชอบคนที่เหี้ยชอบคนไม่ดีเพราะมันดูแบบเอ้ยเราจำดิ
อ่า
แบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยเราเราจำว่าไงจำ
จำเราจะจำมากกว่าคนดี
เราจะดีมากกว่าคนจำ
ดีมากกว่าจำใครคน
จำไม่ค่อยได้
โอเค
เพราะว่าแบบเหมือนแบบถ้าเขาทำอะไรไม่ดีอ่ะเรารู้สึกแบบมันเผาๆจริงๆพี่เพราะมันปกติ
มึงพี่ทำไมกูเป็นพิธีกรมึงต้องคุยกับกูมึงไปคุยกับเขาทำไม มึงหนีกูไม่พ้นหรอกมึงไปพี่อะไรกับเขากูเป็นพิธีกรมองหน้าดิคุยอะมองหน้า
ครับ
ชอบคนนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีคือเขาเวลไหน
คือแต่ง แต่งตัวแบบแรดๆเลยโหผมชอบเลย
จริงเหรอ
เปิดนมอะไรเงี้ย
มึงมาตลกไปเดี๋ยวก็เหมือนกูหรอกไม่มีใครเอาอยู่อย่างเงี้ยอย่าตลกมากจริงๆไปไหนคนเขาไม่ชอบคนตลกกูเคยลองแล้ว
คือถ้ามันดีกันไปมันมันน่าเบื่อไงพี่
อ่า
ใช่
คนเจ้าชู้ชอบไหม
ไม่เอาเจ้าชู้
ขโมยของ
อันนั้นเหี้ยเลยเอาลูกจนไปแล้ว อีนั่นจนแล้วอีนั่นจน
<laughs> ชอบคนที่แบบแบดแบดหน่อยอ่ะอย่างอย่างอย่างแมนนะคะ
ชอบคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
มึงนั่งดีๆนะแฟนยื่นตีนออกมาแล้วนะเอาดีๆนะ
<laughs> แล้วก็มีความที่แบบไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยพี่ก็คือแบบเป็นแนวแบบจัดนิดนึงอ่ะไม่ชอบคนคือให้ครบอ่ะใช่
เซ็กซี่ สวยนมใหญ่มีนี่คือครบเลยครบครบครบหมดทุกอย่าง
ครบครบ ครบเลยครับ
เออดีเว้ย character แต่ละคนมันเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปไม่มีอะไรแล้วฝากรายการเลยเหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่เลยพูดถึงการอันนี้ชื่อรายการว่าดีลเดทมันก็ต้องมีแบบเล่าถึงประสบการณ์เดทอะไรเงี้ยเดทที่ไม่ประทับใจอันนี้ต้องบอกก่อนแมนมีแฟนแล้วตอนนี้เอาแบบที่มันผ่านมาก็ได้อ่ะถามมอสก่อน
อืม
ปกติผมจะไม่ถูกกับเด็กเกษตรเด็กเกษตรบางเขนเขาไม่ค่อยชอบผม
อ่า
ไม่รู้เป็นอะไรผู้หญิงไม่ชอบชอบผมแล้วมันมีคนหนึ่งมาคุย
เขาเรียกเกษตรบางเขน
หลุดหลุดมาคุยกับผม
อ่า
หลุดมาคุยกับผมคุยไปคุยมาปุ๊บสักพักเหมือนแบบว่าคุยกันได้เดือนหนึ่งแล้วก็นัดเจอที่สยามเพียงแค่ผมกินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอ่ะนั่นแหละแค่ชามเดียวแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวกลับก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเขาหายจากชีวิตผมไปเลย
แล้วใครจ่ายมือนะนะ
ผม ไปโชว์ชงป่า
แล้วเขากินไหมเขากินก๋วยเตี๋ยวกับเราไหม
เขากินแต่เขาไม่สนใจผม
ทำไมอ่ะมึงไปกินท่านมึงแดกชามเข้าไปด้วยเหรอไม่เวลาเราเจอคนอย่างเงี้ยเราตลกไหมหรือว่าเป็นแบบเป็นอีกอีกคนหนึ่งเลย
ก็ตลกก็ตลกแต่แบบถ้าเดทแรกพี่จะแบบเอ้ยชายเมียงอ่ะมันก็ไม่ได้
อ่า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 
พี่ต้องไปแบบปกติแบบคีลุกนิดนึงผมก็แบบ
อ่า
สวัสดีครับ
อย่างนี้เลย
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่เอา
พูดทำอะไร ไม่แขกรับเชิญขอโทษทีค่ะ
ไม่เอาปกติอะพี่แต่ผมก็พยายามทำให้เขาสบายใจแต่แบบไม่คิดว่าเขาจะแบบเออกินเสร็จแล้วเขาก็หายจากชีวิตผมไปเลยนี่ยังงงอยู่มันจะเป็นข้อสงสัยว่าเอ้ยเป็นเพราะอะไรที่เขาหายไปจากชีวิต
อ่า เราเคี้ยวดังเปล่า
ไม่แต่วันนั้นผมเผลอแค่ขี้มูกมั้งดีดดีดนี่ไง
จริงอะ มึงพูดอะไรก็ไม่รู้กูบอกแล้วกูไม่น่าแนะนำมึงเลยเอาจริงรายการเนี้ยคุย แม่กลับก่อนได้เลยแป๊ะเดี๋ยว
โอเคครับ
มีอะไรจะบอกเขาไหมถ้าสมมติเขาดูอยู่รายการเนี้ยอ่ะกล้องนี้
คือผมไม่รู้จริงๆว่าคุณทิ้งผมไปทำไมนะกับวันนั้นเพราะว่าผมยังงงเลยว่าก๋วยเตี๋ยวชามเดียวเนี่ยมันทำให้เราเลิกคุยกันเลยเหรอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรายการดิวเดท
ฝากกับพี่อะไรไหมเอาเอาแค่เรื่องก๋วยเตี๋ยวก่อนเอาแมนเดทที่ไม่ไม่ประทับใจเลยจำได้ไหม
ก็ น่าจะเป็นเรื่องแบบเราไปห้างเนี่ยแหละแล้วเราก็แบบด้วยหนึ่งเลยเราก็ลีลาไงเราก็ให้ให้รอเนี่ยแหละมันก็เลยแบบเป็นความที่แบบรอนานมากรอแบบสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงให้รอด้วยความแบบเราก็แต่งตัวนานอะไรเงี้ยผู้หญิงไปรออะไรเงี้ย
อืม ให้เขารอ กูก็ไม่รอ กูไม่รอตั้งแต่สิบห้านาทีแล้วเดทแรกเอ็มจะบอกเอาไว้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็ตามห้ามให้อีกฝ่ายหนึ่งรอถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเป็นคนนัดเราต้องไปถึงก่อนอันนี้เอ็มจะบอก trick เล็กๆไว้เลยแล้วมือแรกอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้อันนี้เอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานแล้วกันเดทแรกใครควรจ่าย
จะเป็นผู้ชายก็จ่ายแต่ก็บอกว่าหลังจากนั้นก็หารกันเพราะแบบบางทีคือถ้าเราเลี้ยงมือแรกปุ๊บเขาจะคิดว่าเอ้ยมื้อต่อไปมันต้องเลี้ยงกูแล้วเราเลี้ยงมื้อนี้แต่มื้ออื่นก็มีบางอันสลับกันบ้างอะไรเงี้ย
เออเอาครับ อ๋อแต่ครั้งแรกเราควรจ่าย
ควรจ่ายควรจ่าย
แม่น่ะครั้งแรกใครควรจ่าย
จ่ายเหมือนกันครับ
พี่
จ่ายให้ทุกคนทุกครั้งที่เดท
โอ้โห
ไปรวยซะแล้ว
ไปรวยท่าน
บอสมึงอ่ะ ตัวเองผู้หญิงผู้ชายควรจ่าย
ผู้ชายควรจ่ายแต่เราจ่ายให้เขาตลอดเลย
ไม่แต่เราต้องทำเป็นยื่นก่อนแต่ผู้ชายต้องปัดมือเรา
ไม่ผู้ชายจะจ่ายแต่ว่าไม่ต้องจ่ายเอง
เพราะเราแดกเยอะไงวันนั้นเรากินกระหกชามอีดอกไม่เดี๋ยวไปยักษ์อ่ะเราสั่งกากเจียวเปล่าอ่ะนะ <laughs> แล้วเดทที่ประทับใจที่สุด
ไม่รู้อ่ะผมเป็นโรคอะไรเพราะผมชอบพาคนคุยอย่างเงี้ยผมไปเยาวราช
เน้นกินเหรอ
ไม่ผมไม่รู้จะไปไหนผมไปเยาวราชถ้าไปห้างอ่ะผมไปสยามไม่เป็นผมหลงเยาวราชเนี่ยแหละร้านหมูกรอบนะเจอร้านหมูกรอบ
อืม
ก็รู้แค่ร้านหมูกรอบอ่ะก็เจอกันเจ็ดแปดคนอ่ะเจอแต่ร้านหมูกรอบผมแบบพอกินร้านหมูกรอบเสร็จปุ๊บไปกินขนมปังต่อพอขนมปังต่อเสร็จปุ๊บน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยเจ็ดแปดคนไม่รู้ประทับใจหรือเปล่า
<laughs> มึงไม่ได้ประทับใจอีนั่นหรอกว่ามึงน่าจะประทับใจหมูกรอบเอาฝากร้านหน่อยตอนนี้หมูกรอบอยู่ตรงไหน <laughs> อาแมนอะประทับใจที่สุด
ก็ประทับใจน่าจะเป็นด้วยด้วยผมเป็นคนที่โรแมนติกอยู่แล้วเวลาแบบ
โรแมนติกให้เขารอสามชั่วโมงเลยนะ
อันนั้นอันนั้นเป็นความผิด
มึงหายไปทำอะไรมาวะ
<laughs> เป็นความผิดพลาดครั้งแรกครับเอมจริงๆผมเป็นคนโรแมนติกชอบแบบทำอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเวลาแบบมีวันสำคัญอะไรเงี้ยผมก็จะเตรียมแบบของขวัญหรืออะไรแบบทำให้เขาแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแบบมีดอกไม้มีอะไรแอบไว้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่ะทีเนี้ยรายการดิวเดทของเราเนี่ยมันจะให้มาพูดถึงแบบว่าสังคมในปัจจุบันมันจะมี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ เอ็น เอส แล้วก็ Long Relationship ชอบแบบไหนมากกว่ากันสามอย่าง
ก็ก็เป็นแบบแนว friend with benefit นะพี่เพราะรู้สึกแบบว่าอีกฝ่ายไม่รู้สึกเราไม่รู้สึกอะไรเงี้ยมันต่างกันแฟร์ๆถ้าแบบ
ตอนนี้มีไหม เอฟ ดับเบิลยู บี
ไไม่มีครับตอนนี้โฟกัสในเรื่องงานนะผม
ก่อนที่จะมีแฟนมีไหม F เออความสัมพันธ์สามอย่างชอบแบบไหน เอฟ ดับเบิลยูบี
ชอบ
One Night Stand Long Relationship
ลองมากกว่าด้วยความที่รู้สึกว่าเราพอเรา
ชอบผูกมัด
พอเราอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มโตขึ้นแล้วก็จะมองว่าแบบเราจะไม่รู้สึกเราจะรู้สึกรู้สึกไม่ดีอะเวลาเราทำแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์มันมันมันเหมือนมันจะแบบมันจะมั่วนิดนึงอะที่อะไรถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เลยแบบชอบเออคบดีกว่าคน
อืม จริงจังไปเลย
คนเดียวเลยอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนอะไรอย่างงี้ดีกว่าผมจะเป็นแบบ
สมมติแฟนไม่มา
friend with benefit
<laughs> เคยตกหลุมรัก friend with benefit ไหม
เคยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งแถวศาลายา
อ่า
เมื่อก่อนผมเล่นแอปหาคู่แอปหนึ่งปัดปัดไปปุ๊บคนนี้น่ารักดีทักไปคุยปุ๊บคุยไปมาปุ๊บเขาให้ไปหาแล้วเราเดินไปเทใจเขาแล้ว
อ่า
แล้วหลังจากนั้นผมก็พยายามจะไปหาเขาเขาบอกไม่ว่างไม่ว่างผมก็แบบเออ โดนผู้หญิงฟัน กู
อะไรอ่ะ ก็แต่หลายคนมันก็มันมีความชอบที่แตกต่างกันไปอะเนอะว่าว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ชอบ เอฟ ดับเบิลยู บี อันนั้นชอบแบบคบจริงๆจังๆมากกว่าถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์หนึ่งชนิดคิดว่าตัวเองเป็นอะไรอันนี้เป็นผู้ชายเราขอเรียกว่าไอสัตว์ละกันอ่ะ เปรียบตัวเองเป็นสัตว์หนึ่งชนิด
สิงโต
เพราะว่า
เหมือนดุร้ายแต่ไม่
สิงโตนั้นชอบงับคุณ
อ่ะ สิงโตนั้นชอบคุณเฮ้ยเมื่อวานนั้นชอบมา
สิงโต ชอบคุณ งับ อ่ะแมนแมนแมน
เป็นเสือแล้วกันผมผมคิดว่าเป็นเสือแบบเสือแบบแมวอะเป็นเหมือนจะร้ายนะแต่แบบก็
ตัวเฮียอะไรสิงโตก็ไม่ดุเสือก็ไม่ดุไม่มีใครดุเลยกูดุสุดกูเป็นยุงที่ฆ่าทุกคน โอ้ยเฮียพูดมาตั้งนานเสือจริงๆไม่ดุจริงๆด้วยเรื่องเซ็กเต็มสิบเราให้ตัวเองกี่คะแนนแมนเลย
นะครับ
สิบเอ็ดครับ
เห็นหน้านิ่งๆแบบนี้หรอ
ใช่
ใช้ได้เลยนะแมนเราอะเต็มสิบให้อะไร
สิบเอ็ดครับ
เก้าต้องถามผู้หญิงมากกว่า
จริงเหรอ
เก้าผมไม่อยากมั่นใจกัน
เป็นคนหมกมุ่น
เนี่ยเส้นวาสนาผมไปหมดแล้วนะ
ออกเพราะว่าแต่งลงแต่งหน้า ครับผม วันนี้เรามีเกมให้เล่นดีกว่าเราจะให้คุยไลน์กับคนคนหนึ่ง
อันนี้ผมไม่โทรหา
ให้จีบในแบบสไตล์ของตัวเอง
เอาให้วิดีโอให้วิดีโอคอลหาเลย
วิดีโอคอลหาเลยเหรอ
ใช่ใช่โดยมีเวลาให้จีบอะสามนาที
สามนาทีมาใครจะเริ่มก่อนแมนใช่ไหม
ผมก็ได้ครับ
อ่ะแมนมา
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมทำอะไรอยู่ครับผม
กำลังจะไปข้างนอก
ไปกับใครเอ่ย
อ่าจะออกไปหาอะไรกินค่ะนัด
กูฟังได้เลยนะ
ไป
อ๋อนัดเพื่อนเหรอครับ
กำลังจะออกไป
อ๋อโอเคครับแล้วไปไหนต่ออะครับผม
ได้ค่ะ ยังไม่รู้เหมือนกันก็หาอะไรกินก่อนแล้วก็คืนนี้จะน่าจะออกไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อหลังจากเที่ยวเสร็จไปไหนต่ออะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเคเราก็จะไปเหมือนกันนะเราจะไปเที่ยวเหมือนกันหลังจากแบบไปเที่ยวเสร็จก็ไม่รู้จะไปไหนต่อเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้กัน
<laughs>
คืออีแมนเนี่ยมันจีบมากไม่ได้ผมก็จะบอกว่า
ใจมาก
สมมุติสมมุติก็โสดสมมุติก็โสดสมมุติก็โสด
แล้วก็ อะไรนะลูกไอสัตว์เดี๋ยวโดนแมนเขาฝากบอก
อ๋อ
แมนเขาคุยอยู่เขาคุยอยู่เขาคุยอยู่
ถ้าแบบเราเราแบบขอ ไอ ดี ไลน์ไปคุยส่วนตัวได้ไหมครับเพราะว่านี่ไม่ใช่โทรศัพท์เราอะ
อ๋อแล้วมีแฟนหรือเปล่ามีแฟนนี่ไม่ยุ่งนะ
อ๋อไม่มีครับผม
ไม่มีแฟนเหรอคะ
ครับผม
ยกข้างหลังเนี่ย
โอเคครับหมดเวลา
โอเคครับ
อาตาผมครับมา เดี๋ยวมีอีกคนนึงจะให้เขาจีบแล้วเราก็ลองดูคารมเขาแล้วค่อยมาตอบตอนสุดท้ายว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันอ่ะ สวัสดีครับไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวมีอีกคนนึง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยหนูเป็น เอฟ ซี พี่นะ
สวัสดีครับ
อีนี่มันตอแหลตอแหล
ดูพี่ใน TikTok
อันนี้ชื่อชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแหวนค่ะ
ชื่อคล้องจองกับผมเลยครับผมชื่อบุญ เฮ้ยหาหาเข้ามา เขาจะหาเนี่ย คุณหาผมเหรอเนี่ย
พี่อูโน่เป็นคนตลกอยู่แล้ว เป็นคนแบบว่าคุยเก่ง ชงมุกสาวเก่ง
อ๋อเออแล้วปกติแบบว่าชื่ออะไรนะ ลืม ปกติแหวนชอบไปเที่ยวไหนครับ
ปกติชอบไปร้านนั่งชิลค่ะ
แล้วปกติแบบว่ามีคนสวมแหวนไหมครับเอ๊ะ ไม่เข้าข้างเลยกินข้าวยังจ๊ะ
ยังไม่กินค่ะ กำลังจะออกไปกิน
เฮ้ยแถวไหนอ่ะ
แถวรัชดาค่ะ
เฮ้ยบ้านผมอยู่แถวรัชดา
อยู่ตรงไหนของรัชดาคะ
ผมโกหกผมไม่พูดความจริง ผมแค่อยากไปหาคุณเฉยๆ
โอเคครับหมดเวลา
เจอแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีแหวนหน้ามึงออกอาการมากนะแหวนจะต้องตอบแล้วก็พร้อมกับเหตุผลว่าทำไมถึงชอบคนหนึ่งหรือคนสองคนที่แหวนชอบคือ
สองค่ะ เพราะว่าเขาแบบเหมือนรู้วิธีการคุยกับผู้หญิง รู้เอ่อคุยเป็น
อ่า
แค่ว่าคุย สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วคนแรกอะทำทำไมทำไมเราถึงไม่ชอบการจีบแบบคนแรก
คนแรกก็น่ารักดีแต่ว่าเขาจีบเอ่อตรงไปแบบลุกลุกลุกตรงไป แต่ว่าเป็นการจีบกันแต่ว่าอาจจะชอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าชอบคนตลก
ใช่เพราะตัวเองก็เป็นคนตลกเหมือน
หม่ำเท่งโหน่งถ้าให้เลือกหนึ่งคนเลือกใคร โอเคขอบคุณมากมึง thank you อ่ะหลายๆการชอบของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบคนที่แบบว่าจริงจังอย่างแมนจะดูเป็นนิ่งๆดูเป็นแบบโรแมนติกแต่อันนี้จะเน้นแบบว่าคารมเน้นตลกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันใครชอบการจีบแบบแมนกดหนึ่งเข้ามาใครชอบการจีบแบบมอสกดสองเข้ามาแล้วเดี๋ยวมาถกเถียงกันใต้คอมเมนต์ว่าทำไมแบบนั้นถึงดีกว่าทำไมแบบนี้ถึงดีกว่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจะให้น้องสองคนฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ก็ของผมนะครับผมช่อง TikTok จะเป็นอูโน่ หลาวทองนะครับผมหรือใน ไอ จี จะเป็น moznattha นะครับผม M O Z N A T T H A นะครับผม
ก็ทักไปคุยกับน้องได้อะส่วนแมนค่ะ
โอเคครับ ไอ จี นะครับจะเป็นแมน mannarintangon นะครับส่วน TikTok จะเป็นนารินแตงอ่อนเหมือนกันนะครับสองช่องทาง
แมนแมนเป็นคนนิ่งๆแบบนี้ใน TikTok แมนทำคอนเทนต์อะไรอะ
เต้นอะไรเงี้ยรั่วๆอะไรเงี้ยไปอะไรเงี้ย
เอวเราดีไหมเอวดีไหม
ก็ประมาณหนึ่งครับ
นี่ ไม่โยนอันนี้ไปจบที่อันนี้เลยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อี พี ต่อไปจะเป็นใครมารอดูกันเลยจ้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ต้องไหนอ่ะ
เพราะไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่น้องกันมึงเหมือนกันตรงไหนวะ
คนละแนวพี่
รอยยิ้มเหรอคนละแนว
มาแล้ว
ตอนเด็กๆอันนี้เจ้าชู้ไหม
คนละแนว คือเด็กๆเอาจริงๆมันมันหน้าตาไม่ดีเหมือนตอนนี้นะตอนมันพัฒนาขึ้นมาเยอะ
อุ้ยพัฒนาแล้วเหรอ
ทัวร์ลงทัวร์ลงทัวร์ลงเลยฮะ
ก็คือเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่
นานแล้วพี่
เป็นคนจังหวัดอะไรครับเป็นคนจังหวัดอยุธยา
อยุธยาเหมือนกันครับใช่พอย้ายมากรุงเทพก็มันก็เริ่มออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเริ่มออกกำลังกายใช่ปะ
ใช่ใช่ปะ
เออ
อืม
ก็คือเป็นพี่น้องกันเลยจริงๆ